สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LuckyMarch นะคะ วันนี้นิ้งก็ได้คิวฉีดวัคซีนนะคะเป็นวันที่ 6 มิถุนายนก็ไม่ใช่ดิ 7 มิถุนายนนะคะ วันนี้ก็ได้คิวเป็นคนแบบแรก ๆเลยนะคะ ก็ฉีดอยู่ในมหาวิทยาลัยเกษตรนะคะอ้าวลืมแผ่นหน้า ก็ไม่รู้ว่าได้ฉีดตัวอะไรเหมือนกันค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้ไปดูแล้วกันว่าเราจะได้ฉีดตัวไหนกันค่ะ
ก่อนอื่นนะคะเดี๋ยวหนิงก็จะมาบอกทุกคนก่อนว่าวันที่เราจะไปฉีดวัคซีนเนี่ยเราจะต้องมีการเตรียมตัวยังไงก่อนที่จะมาฉีดวัคซีนนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะต้องนอนให้เพียงพอก่อนนะคะ 2-3 วันก่อนไปฉีดเลยนะคะ เพราะว่าการที่เรานอนให้เพียงพออย่างเงี้ยมันจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยปรับความดันให้เหมาะสมนะคะ ซึ่งทุกครั้งที่เราฉีดวัคซีนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นวัคซีนอะไรก็ตาม คุณหมอเขาก็จะแจ้งเราทุกครั้งว่าเราจะต้องนอนให้เพียงพอนะคะ เราจะได้แบบไม่รู้สึกว่าเป็นลมหน้ามืดหลังจากฉีดหรืออะไรประมาณนี้ เพราะว่าปกติคนเราเวลาจะไปฉีดวัคซีนอ่ะมันก็จะแบบมีความกลัวอยู่แล้วอย่างเช่นนี้วันนี้นะคะ ที่จะไปฉีดวัคซีนนี้ก็แบบเฮ้ยจะโดนเข็มจิ้มอ่ะทุกคนมันก็จะแบบมีอาการแบบร้อนๆนิดนึงใช่ไหมกลัวๆก็คือเขาอ่ะจะป้องกัน side effect หลังจากการฉีดไม่ว่าจะเป็นทางอ้อมหรือทางตรงนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนก่อนฉีดนะคะ นอนให้เพียงพอนะคะ6จนถึง8ชั่วโมงนะคะ แล้วการนอนน้อยนะคะทุกคนนอกจากมันจะทำให้เราภูมิไม่ดีใช่ไหมมันก็ยังส่งผลให้วัคซีนที่ฉีดเข้าไปในร่างกายเนี่ยส่งผลได้ไม่เต็มที่ด้วยนะคะ ก็ถ้าเกิดสมมติว่าอยากให้วัคซีนเนี่ยออกฤทธิ์ได้แบบอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ก็นอนให้เพียงพอก่อนไปฉีดนะคะสำหรับใครที่ปกติออกกำลังกายอยู่แล้วเป็นประจำนะคะนิ้งก็แนะนำให้ทุกคนงดการออกกำลังกายหนักเป็นเวลาประมาณ 1 อาทิตย์จริงๆเขาบอกว่า 2-3 วันก็พอแต่ของเราก็ 1 อาทิตย์ไว้ก็ได้นะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าการที่เราออกกำลังกายหนักเนี่ยเราจะต้องแบบใช้กล้ามเนื้อแล้วมันจะทำให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยอ่อนล้าถูกไหมคะคราวนี้เวลาที่เราฉีดวัคซีนเนี่ยมันจะเป็นการฉีดเข้ากล้ามเนื้อนะคะ ซึ่งถ้าเกิดสมมติว่ากล้ามเนื้อของเรามันอ่อนล้าอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เราเกิดอาการแบบเมื่อยแล้วก็อาจจะแบบเกิดการเจ็บปวดได้นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ออกกำลังกายหนักๆก็เว้นไว้ก่อนสัก 2-3 วันนะคะ 2-3 วันในที่นี้หมายถึงว่า 2-3 วันก่อนฉีดและหลังฉีดด้วยนะ ก็คือหลังฉีดเราก็ไม่ควรจะทำให้แบบกล้ามเนื้อบริเวณนั้นอ่ะต้องใช้งานหนักเพราะว่ามันอาจทำให้เกิดการเจ็บปวดแล้วก็การเลือดไหลออกมาได้เช่นกันนะคะสำหรับวันที่ฉีดนะคะ ตอนเช้าเขาก็แนะนำให้ดื่มน้ำเยอะๆไปเลยนะคะ ก็คือประมาณเท่าไหร่นะครึ่งลิตรจนถึง1ลิตรนะคะ ก็เรียกกันว่าแบบโอ้ฉีดเสร็จก็รอห้องน้ำรัวๆนะคะ1ลิตรนี่คือแบบโอ้ยเยอะมากอะทุกคน <laughs> กินเข้าไปได้ไงกินจนท้องป่องก็อย่าลืมดื่มน้ำเยอะๆนะคะ เพราะว่ามันจะช่วยให้เหมือนกับว่ากระจายตัวยาไปทั่วร่างกายได้นะคะ แล้วก็ทำให้ระบบไหลเวียนเลือดของเราดีด้วยค่ะ งดชากาแฟแล้วก็แอลกอฮอล์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นพื้นฐานของการฉีดวัคซีนทุกอันอยู่แล้วเนาะก็คือ อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าทำไมเหมือนกันนะคะ ใครที่แบบมีความรู้เกี่ยวกับด้านนี้หรือคุณหมอก็มาเมนใต้คลิปได้นะ แต่ว่าเขาให้งดชากาแฟนะคะ ภายในวันฉีดหรือก่อนหน้าวันฉีดสักประมาณ1อาทิตย์ก็ดีนะคะ โดยเฉพาะกาแฟกับแอลกอฮอล์งดไปเลยนะคะ ส่วนยาโรคประจำตัวอาหาร อันนี้เราสามารถทานได้ปกติเลยนะคะ ก็คือจากที่ไปอ่านวิจัยมาไม่มีผลข้างเคียงอะไร สามารถทานได้ปกติได้เลยนะคะ ขอย้ายมามุมนี้นะคะ ทุกคนเมื่อกี้แสงมันไม่ได้แล้วนะคะ การฉีดวัคซีนแต่ละชนิดเนี่ยเราจะต้องเตรียมตัวกันยังไงนะคะ ก็มันก็จะแบ่งเป็น2วัคซีนเนาะตอนนี้ที่เข้าสู่ประเทศไทยก็จะมีซีโนแวคนะคะ แล้วก็มี AstraZeneca ถูกไหมสำหรับซีโนแวคเนี่ยมันก็จะมีผลต่ออะไรนะการหดเกร็งกล้ามเนื้อถูกไหมคะสำหรับใครที่ดูแล้วว่าตัวเองจะได้คิวฉีดซีโนแวคนะคะ ก็แนะนำให้กินเป็นคีเลตแมกนีเซียมนะคะ เป็นอาหารเสริมเนาะซึ่งแมกนีเซียมเนี่ยมันจะช่วยป้องกันการหดเกร็งของกล้ามเนื้อได้นะคะ เพราะว่าบางรายเนี่ยพอฉีดซีโนแวคเข้าไปเนี่ยมันจะมีการเกร็งตัวของกล้ามเนื้ออาจจะทำให้แบบ ชาบริเวณที่เราฉีดอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งการทานแมกนีเซียมเข้าไปเนี่ยมันก็จะช่วยบรรเทาอาการเหล่านี้ได้นะคะสำหรับใครนะคะที่ชอบทานดาร์กช็อกโกแลตอยู่แล้วนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะ เพราะว่าในดาร์กช็อกโกแลตเนี่ยมันมีแมกนีเซียมอยู่เยอะมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆไม่ต้องไปหาอาหารเสริมมาทานแล้วนะ เพราะว่าเราจะได้รับแมกนีเซียมในปริมาณที่พอเหมาะพอควรแล้วนะคะสำหรับใครนะคะที่ได้ฉีด AstraZeneca นะคะ ก็คือมันจะมีผลเกี่ยวกับลิ่มเลือดโดยตรงเนาะ ก็แนะนำให้ทานเป็นพวกน้ำมันตับปลานะคะ ที่มี EPA แล้วก็ DHA เกิน 60% ขึ้นไปนะคะ ตรงนี้มันจะช่วยให้ระบบไหลเวียนของเราเนี่ยระบบเลือดของเราเนี่ยไหลเวียนดีขึ้นนะคะ ไม่จับเป็นก้อนนั่นเองนะคะสำหรับใครที่เป็นผู้ป่วยที่ต้องรับประทานยาที่ละลายลิ่มเลือดถามว่าสามารถไปฉีดได้ไหมไปฉีดได้นะคะ ก็คือเราสามารถทานยาปกติแล้วก็ไปฉีดปกติได้เลยนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ทานยาคุมกำเนิดนะคะ ก็ถ้ามีส่วนผสมเป็นเอสโตรเจนอย่างเงี้ยก็แนะนำให้หยุดทานก่อนที่จะไปฉีดทั้งหมด 14 วัน แล้วก็หลังฉีด 14 วันก็คือรวมเป็น 1 เดือนพอดีเนาะเพราะว่าตรงเนี้ยมันจะมีผลต่อการไหลเวียนของเลือดนะคะ ซึ่งอาจจะเอฟเฟกต์ต่อตัวยาได้นะคะ ก็งดทานไปก่อนเนาะใช้วิธีคุมกำเนิดวิธีอื่นไปก่อนนะคะ และใครที่สูบบุหรี่นะคะงดก่อนเลยเพราะว่าบุหรี่เนี่ยมันมีผลทำให้เกล็ดเลือดแข็งตัวได้ง่ายกว่ายาคุมด้วยนะคะ ใครที่ต้องฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะคะ ซึ่งเป็นวัคซีนที่เขาพัฒนามาคล้ายๆกันกับ โควิด-19 ใช่ไหมคล้ายๆกับตัวยาวัคซีนโควิด-19 นะคะ ก็นิ้งก็จะมีวิธีแนะนำการฉีดตามนี้นะคะ ก็คือถ้าใครได้ฉีดก่อนหน้าที่จะไปรับวัคซีนโควิด-19 แล้ว 1 เดือน อันนี้ก็ไม่มีปัญหาแล้ว เพราะว่าเวลาฉีดเนี่ยเขาต้องการให้มันห่างกัน 1 เดือน จะได้ไม่ให้ผลของวัคซีนเนี่ยมันมาซ้ำซ้อนกันนะคะ แต่สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้ฉีดนะคะไข้หวัดใหญ่ก็แนะนำให้ฉีดวัคซีนให้เสร็จก่อนเลย เช่น เราฉีดซีโนแวคใช่ไหมมันจะต้องฉีด 2 เข็มแล้วทั้ง 2 เข็มเนี่ยห่างกันประมาณ 1-2 เดือน ก็แนะนำให้ฉีดทั้ง 2 เข็มเนี่ยให้เสร็จก่อนเรียบร้อย แล้วหลังจากเข็มที่ 2 นะคะ ประมาณ 1 เดือนขึ้นไป เราค่อยไปรับวัคซีนไข้หวัดใหญ่ แต่สำหรับใครที่ฉีด AstraZeneca ซึ่งมันจะมีผลห่างกันประมาณ 3 เดือน ก็อาจจะต้องรอฉีดเข็มที่ 2 หลังจาก 3 เดือน แล้วหลังจากเข็มที่ 2 อีก 1 เดือน ค่อยไปฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะคะ ตรงนี้ก็อาจจะต้องแบบรอนานนิดนึงนะคะสำหรับใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยขาด วัคซีนไข้หวัดใหญ่ไม่ได้ก็แนะนำให้ไปฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ก่อนเลยแล้วหลังจากนั้น1เดือนนะคะค่อยไปรับวัคซีนโควิด -19 ก็ได้ค่ะใครนะคะที่มีอาการแพ้อาหารแพ้ยาต่างๆนะคะนี่ก็แนะนำให้ก่อนฉีดเนี่ยให้แจ้งคุณหมอที่ฉีดให้เราว่าเรามีอาการแพ้อะไรอะไรยังไงบ้างก็คือพูดง่ายๆว่าอย่าให้คุณหมอเขาต้องเดาเองว่าเฮ้ยเราเป็นยังไงหรือเราจะต้องแบบไปสุ่มเสี่ยงเองว่าเฮ้ยยูจะรอดไหมอะไรอย่างงี้ไม่ต้องนะคะบอกคุณหมอซะเขาจะได้แบบประเมินสถานการณ์ให้เราถูกว่าเราควรฉีดไหมหรืออะไรยังไงนะคะสำหรับวัคซีนที่นิ้งจะได้ฉีดในวันนี้นิ้งก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่านิ้งจะได้ซีโนแวคหรือแอสตรานะคะก็เดี๋ยวเราลองไปดูกันเห็นว่าเขาบอกว่าตั้งแต่วันที่6มิถุนายนเป็นต้นไปเนี่ยเราจะได้ฉีดแอสตราแต่ว่าไม่เป็นไรไม่ว่าจะฉีดอะไรตอนนี้นิ้งก็คือแบบเตรียมตัวมาสำหรับทั้ง2วัคซีนแล้วคือวันนี้มาพร้อมจะโดนเข็มอ่ะทุกคนแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูอาการหลังฉีดกันว่าเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวนิ้งจะรีวิวให้ทุกขั้นตอนเลยนะคะก็ตอนนี้ก็ใกล้ 9:30 นแล้วเดี๋ยวนิ้งจะได้คิวลงทะเบียนตอน 9:30 นแต่ได้ฉีดกี่โมงก็ไม่รู้เดี๋ยวเราไปลงทะเบียนกันค่ะ ตอนนี้นะคะนิ้งก็ได้เข้ามาข้างในแล้วนะคะทุกคนก็กำลังนั่งรอคิวที่จะฉีดวัคซีนอยู่นะคะเดี๋ยวแพนกล้องมาให้ทุกคนดู คนก็มาฉีดกันเยอะมากๆเลยนะคะวันนี้ก็เป็นวันที่วัคซีนเข้าล็อตใหม่ด้วยนะคะ นิ้งก็วัดความดันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็ได้บัตรเขียวอุ๊ยบัตรประชาชนได้บัตรเขียวเป็นที่เรียบร้อยนะคะก็ตอนนี้รอเขามาฉีดวัคซีนให้นะคะตอนนี้ก็ถึงคิวของนิ้งฉีดแล้วนะคะก็เป็นตัวของ AstraZeneca นะคะ คุณหมอมือเมามาก <laughs> ไม่เจ็บอะไรเลย คุณหมอมือเมามาก ก็เรียบร้อยแล้ว
รอ25 นาทีนะคะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ ก็หลังฉีดเสร็จนะคะเขาก็จะให้ใบสีฟ้ามาตอนแรกจะเป็นใบเขียวใช่ไหมก็เราก็จะต้องนั่งรอตรงนี้ประมาณกี่นาทีนะประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะเพื่อดูอาการว่าเรามีปัญหาอะไรหรือเปล่านะคะก็ถ้าไม่มีก็สามารถกลับบ้านได้ปกติเลยนะคะตอนนี้นะคะทุกคนเองก็ฉีดวัคซีนเสร็จแล้วแล้วก็ออกมาข้างนอกแล้วนะคะก็เดี๋ยวเราไปหาที่สงบสงบถ่ายคลิปกันดีกว่านะคะมาดูว่าการที่เราฉีดซีโนแวคเนี่ยกับการที่เราฉีดแอสตรานะคะมันแตกต่างกันยังไงนะผลข้างเคียงอะไรยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวไปหาที่ สงบสงบอัดคลิปกันค่ะ โอ้เสียงดังมาก ตอนแรกนิ้งก็เข้าใจว่านิ้งได้ฉีดซีโนแวคนะคะ แต่ว่าปรากฏว่าเป็นแอสตรานะคะ เป็นล็อตแรกที่เข้าประเทศไทยเลยนะคะ ก็สำหรับใครที่ฉีดแอสตราอย่างที่บอกนะ ก็ให้กินน้ำมันตับปลานะคะเยอะๆ แล้วก็กินตัวที่มี EPA กับ DHA นะคะ คราวนี้มีคนถามว่า ระหว่างซีโนแวคกับแอสตราเนี่ยอันไหนดีกว่ากันนะคะ ก็เดี๋ยวนิ้งมาตอบคำถามเลยแล้วกัน อาจจะตอบได้ไม่ดีเท่าคุณหมอนะคะ ก็อันนี้เป็นแนวทางเฉยๆแล้วกันเนาะต้องบอกก่อนว่าวัคซีนทั้งสองตัวเนี่ยมันสามารถช่วยลดการติดเชื้อโควิด -19 ได้ แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าเราฉีดแล้วเราจะไม่ติดหรือว่าไม่เป็นพาหะนะคะ ก็คือทั้งสองตัวเราฉีดเรายังเป็นพาหะอยู่ทั้งคู่นะคะ แล้วก็ยังสามารถติด โควิดได้ทั้งคู่นะคะ แต่ว่ามันจะช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับเรานั่นเองนะคะ คราวนี้สำหรับ AstraZeneca เนี่ยพอเราฉีดปุ๊บภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยก็จะสูงขึ้นเยอะมากๆในเดือนแรกที่ฉีดไปนะคะ แต่ว่ามันก็จะค่อยๆลดต่ำลงในเดือนที่ 2 เดือนที่ 3 ซึ่งเราก็จะต้องเว้นไว้ประมาณ 3 เดือนนะคะ ถึงจะได้ฉีดใหม่ อันนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่อยู่ในชุมชนแออัดนะคะ หรือว่าอยู่ในกลุ่มพื้นที่สีแดงหรือเสี่ยงมากๆ อันนี้เหมาะเลยเพราะว่าเราต้องการภูมิคุ้มกันมากๆ ในการจะไปดำรงชีวิตอยู่ในพื้นที่ที่เสี่ยงขนาดนั้นถูกไหมแต่ว่ามันก็อาจจะแบบพอเข็มที่2ปุ๊บมันนานเหมือนกันเราก็อาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการรอในการฉีดเข็มที่2นะคะ แต่สำหรับซีโนแวคนะคะ ตามที่วิจัยมาก็คือเข็มแรกเนี่ยภูมิคุ้มกันมันอาจจะยังแบบไม่ได้สูงเท่า AstraZeneca นะคะ แต่ว่าพอเข็มที่2เนี่ยมันฉีดหลังจากนั้นประมาณ 1 เดือน ซึ่งเขาวิจัยแล้วว่าเข็มที่2เนี่ยมันจะได้ภูมิคุ้มกันสูงกว่าแอสตราอีกอันนี้คือเป็นส่วนใหญ่นะ แต่ไม่ใช่กับทุกคน อันนี้ก็เหมาะกับคนที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มพื้นที่สีแดงนะคะ แล้วก็เหมาะกับคนที่เหมือนกับว่าเร่งรีบในการฉีดเพราะว่ามัน 2 เดือนจบอะไรประมาณนี้นะคะ คราวนี้นะคะหลังจากที่เราฉีดก็อย่างที่บอกไปเนาะว่าเราก็จะต้องนั่งพักนะคะ ดูอาการภายใน 30 นาทีแรกจนถึง 45 นาทีเนาะถ้าเกิดสมมติว่าไม่มีอาการอะไรเขาก็จะปล่อยตัวกลับบ้านอย่างนี้แบบนี้นะคะ ถ้าใครที่ฉีดซีโนแวคนะ 30 นาทีแรกไม่มีอาการอะไรก็ 90% ก็รอดแล้วแหละนะ ส่วนใหญ่ถ้าเกิดจะมีอาการแพ้รุนแรงมันก็จะเกิดขึ้นภายใน 30 นาทีแรก แต่สำหรับใครที่ฉีด AstraZeneca นะคะ ก็อยากให้รอดูไปเรื่อยจนถึงวันที่ 7 วันที่ 14 อะไรอย่างเงี้ยเลย เพราะว่ามันอาจจะมีผลข้างเคียงหลังจากนั้นได้นะคะ คราวนี้ทุกๆครั้งที่เราไปฉีดวัคซีนเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะมีเหมือนกับว่า message นะคะ หรือผลสำรวจเนี่ยให้เรามากรอกข้อมูลภายในวันที่เราไปฉีด ก็อยากให้ทุกคนกรอกตามความเป็นจริงเนาะเพื่อให้ทางสถาบันอย่างเงี้ยเขาเก็บข้อมูลนะคะ แล้วก็นำไปพัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะคะ หากใครนะคะที่ฉีดแล้วมีไข้นะคะ เล็กน้อยแต่ไม่เกิน 38 นะ ก็สามารถรับประทานยาพาราได้นะคะ แล้วก็พักอยู่บ้านได้เลยแต่ถ้าเกิดสมมติว่ามีอาการหนักมากๆนะคะ ก็แนะนำให้ไปพบแพทย์จะดีที่สุดนะคะ คราวนี้นะคะก็จะมีคำถามอีกหลาย ๆคำถามว่าเฮ้ยเราควรจะรับวัคซีนตัวไหน แต่ละตัวเนี่ยเขาทำงานแตกต่างกันอย่างไรนะคะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าเคยไปฉีดซีโนแวคแล้ว สามารถมารับแอสตราได้ไหมนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นข้อมูลนะคะจากนายแพทย์ทวีนะคะ โชติพิทยสุนนท์นะคะ ก็เป็นข้อมูลที่ดีมากๆนะคะสำหรับซีโนแวคนะ เราก็จะเป็นการ ฉีดวัคซีนเชื้อตายแบบดั้งเดิมนะคะ เทคโนโลยีที่ใช้นะคะ ก็จะเป็นเทคโนโลยีตัวเดียวกับวัคซีนพิษสุนัขบ้านะ เป็นการใช้สารที่ช่วยกระตุ้นภูมิต้านทานนั่นเอง แต่สำหรับแอสตรานะคะ ก็คือจะเป็นการที่ฉีดเชื้อเป็นเข้าไป ไม่สามารถแบ่งตัวได้นะ เมื่อเข้าไปก็จะติดเชื้อเฉพาะที่นะจนร่างกายเนี่ยมีปฏิกิริยาเกิดขึ้นนั่นเองนะคะสำหรับตัวอื่นๆนะคะ เช่นสปุตนิกอย่างเงี้ยมันก็จะมีหลักการคล้ายๆกับแอสตรานะ ส่วนตัวอื่นๆ เช่นอะไรนะโมเดอร์นากับจอห์นสันแอนด์จอห์นสันใช่ไหม อันนี้นิ้งก็ไม่มั่นใจไม่ใช่ไฟเซอร์นะคะ ก็จะใช้หลักการ mRNA อันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับวัคซีนดั้งเดิมนั่นเอง ซึ่งมันยังไม่เข้าประเทศไทย เพราะฉะนั้นนิ้งจะโฟกัสแค่เฉพาะซีโนแวคกับแอสตราก่อนนะ ซึ่งซีโนแวคกับแอสตราเนี่ยเขาก็จะมีหลักการการทำงานไม่เหมือนกันเนาะ เพราะฉะนั้นใครฉีดเข็มแรกเป็นอะไรไป นิ้งก็แนะนำให้ฉีดเข็มที่2อ่ะเป็นตัวเดิม เพราะว่าหลักการทำงานเขาไม่เหมือนกัน เราควรจะซ้ำเข็ม2เป็นตัวเดิมเพื่อให้เพิ่มภูมิต้านทานที่เราเคยฉีดเข้าไปมากกว่า เพราะถ้าเกิดสมมติว่าเราไปฉีดตัวอื่นเนี่ยมันก็เหมือนกับเราต้องนับหนึ่งใหม่นั่นเองนะคะ ฉีดตัวเดิมจะดีที่สุด แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเข็มแรกเนี่ยมันมีอาการแพ้มากๆ ก็อาจจะต้องแจ้งแพทย์เขาก็อาจจะเปลี่ยนตัวให้เรานั่นเองนะคะ แต่ไม่ว่าเราจะฉีดอะไรก็ตามนะคะ อย่างที่บอกเนาะเข็มแรกเนี่ยเราก็ยังเป็นตัวแพร่เชื้อได้เป็นพาหะเหมือนเดิมได้โดยเฉพาะอาทิตย์แรกนะคะ เรายังต้องใส่แมสเหมือนเดิมต้องแบบล้างมือดูแลร่างกายอะไรอย่างเงี้ยให้เหมือนปกติเหมือนคนที่ยังไม่ได้ฉีดเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดพอเข้าสู่อาทิตย์ที่2อย่างเงี้ยภูมิของเรามันก็จะดีขึ้น แต่ก็ เราอย่าตายใจดีกว่า พยายามล้างมือให้สะอาดนะคะ แล้วก็พยายามใส่แมสให้ทุกที่จะดีกว่าเนาะมันก็เหมือนกับว่าเป็นการป้องกันทั้งตัวเราแล้วก็ส่วนรวมด้วยนะคะ อย่างตรงนี้ของนิ้งที่ถอดแมสเนี่ยเพราะว่าต้องบอกก่อนว่านิ้งอยู่ในพื้นที่โล่งนะคะ แบบไม่มีใครแบบเดินซ้ายเดินขวานะ ไม่ติดเชื้อแน่นอน แล้วก็สำหรับใครที่ฉีดครบเข็มที่2แล้วนะคะ อย่างอเมริกาเนี่ยเขาก็จะแบบเดินชิลใช่ป่ะแต่ว่าอย่างประเทศเรายังติดเยอะอยู่ก็แนะนำให้ใส่อยู่เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกมันเป็นการลดโอกาสการติดเชื้อเฉยๆแต่มันไม่ได้แบบเคยป้องกัน 100% เนาะเพราะอย่างวัคซีนเขาก็บอกแล้วว่ามันเป็นการเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับเราเท่านั้นนะคะ สุดท้ายนี้นะคะสำหรับใครที่ถามนิ้งว่าเอ๊ะเราควรจะไปฉีดไหมอย่างที่นิ้งฉีดให้ทุกคนดูว่ามันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ ก็คือตอนนี้ถ้าเกิดถามนิ้งนิ้งก็จะแนะนำให้ทุกคนไปฉีดแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าใครแบบกลัวมากๆวิตกกังวลว่าแบบเฮ้ยฉีดแล้วจะแบบมี side effect ที่รุนแรงอะไรอย่างนี้ คือมันก็มีโอกาสเป็นไปได้ เพราะว่าอย่างทางที่เขาพัฒนามาอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่ามันมี side effect รุนแรงได้เช่นกัน ก็ถ้าเกิดว่าใครกลัวมากๆจริงๆ อยากจะรอวัคซีนที่ดีกว่านี้จริง ๆ ก็ได้ค่ะ เอาตามที่ทุกคนสบายใจนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครพร้อมที่จะไปฉีดแล้วก็ปฏิบัติตัวตามคำแนะนำของแพทย์นะ แล้วก็มาฉีดอย่างนิ้งก็ปฏิบัติตัวตามคำแนะนำของแพทย์แล้วก็มาฉีดวันนี้ก็ค่อนข้างชิลไม่มีอะไรนะคะ ก็ถ้าเป็นนิ้งก็อยากเชิญให้ทุกคนมาฉีดนะคะ เพราะว่าการที่เรามีภูมิคุ้มกันอย่างเงี้ยอยู่ในประเทศที่แบบโรคระบาดมันกำลังแพร่ระบาดอยู่อย่างเงี้ย มันน่าจะแบบอยู่ได้แบบง่ายกว่าดำรงชีวิตง่ายกว่านะคะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าเรามีภูมิคุ้มกันอยู่แล้วอะมันน่าจะ ปลอดภัยกว่าด้วย แล้วก็อีกหน่อยอย่างเงี้ยถ้าเกิดสมมติว่าโรคระบาดเนี่ยมันมีการพัฒนามากขึ้นใช่ไหมคะแล้วสมมติเรายังเป็นคนที่แบบไม่มีภูมิคุ้มกันอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เราอยู่ในประเทศเนี้ยลำบากขึ้นนะคะ ก็ side effect อ่ะมันมีอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเทียบเปอร์เซ็นต์คนที่แบบติดรุนแรงหรือว่าแพ้รุนแรงอย่างเงี้ยเทียบกับคนที่ติด เชื้อโรคนะคะ กับคนที่ฉีดแล้วไม่เป็นไร มันถือว่าน้อยมากๆนะคะ ก็อยากชวนทุกคนมาฉีดนะคะ ก็แล้วแต่ทุกคนละกันตามวิจารณญาณของแต่ละคนเลยนะคะ สุดท้ายนี้ก็ถ้าเกิดใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะคะ แล้วก็แชร์คลิปนี้นะคะ ไปให้ทุกคนดูนะ ก็นานๆทีลงคลิปเนาะแต่ว่าอยากจะแบบลงคลิปที่แบบมันมีสาระมีประโยชน์ให้ทุกคนจริงๆนะคะ ก็ฝากช่องนี้ด้วยนะคะ นิ้งต้องขอตัวไปก่อนนะคะ ไปแล้วบ๊ายบาย